One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Dr. Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ ครับวันนี้ครับก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ โควิด -19 และร้านสะดวกซื้อครับ ร้านสะดวกซื้อก็พวก 7-Eleven Family Mart Lawson ร้านขายของชำอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ คือณนาทีนี้เราก็ต้องบอกว่า อาหารที่เราซื้อกินส่วนใหญ่อะก็มาจากร้านสะดวกซื้อสักครึ่งหนึ่งนะผมว่านะแล้วก็พวกน้ำเอยขนมเอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปร้านสะดวกซื้อซะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การป้องกัน มันก็จำเป็นถูกต้องไหมเพราะว่าจะห้ามไปร้านสะดวกซื้อมันคงเป็นไปไม่ได้อะมันต้องไปอะไม่งั้นจะเอาอะไรกินอะใช่ไหมครับ ก็เป็นเรื่องปกติ คราวนี้เนี่ยมันก็มีข้อแนะนำอยู่ทั้ง2ทางนะครับ คือทางแรกก็คือสำหรับผู้ที่ไปก็คือเราเนี่ยแหละที่ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ อันที่2ก็คือว่าผู้ที่เปิดร้านสะดวกซื้อหรือว่าเจ้าของร้านสะดวกซื้อนั่นเองว่า เขาควรทำอย่างไรนะครับ เอาสำหรับพวกเราก่อนแล้วกันนะครับ ที่ไปซื้อร้านสะดวกซื้อควรทำอย่างไรบ้าง คืออันดับแรกครับ มันมีทั้งหมดข้อแนะนำมีประมาณสัก 3-4 ข้อ ข้อแรกเลยครับ ท่านจะต้องใช้ระยะเวลาที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อให้น้อยที่สุดครับ คือไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไปช้อปปิ้งไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ รีบไปรีบกลับ เพราะฉะนั้นจะรีบไปรีบกลับได้ท่านต้องวางแผนครับว่าท่านจะไปซื้ออะไรบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เช่นเพื่อจะอยู่ได้สัก 3 วันใช่ไหมท่านจะซื้ออะไรบ้างซื้อมาม่าท่านก็เขียนไปซื้อน้ำซื้อนู่นซื้อนี่ท่านจะไม่ลืมแล้วท่านก็รีบไปซื้อแล้วท่านก็รีบกลับนะครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญอยู่ในร้านให้น้อยที่สุดก็แปลว่าจะสัมผัสเชื้อน้อยที่สุดนั่นเอง ข้อที่2ก็คือออกข้างนอกบ้านใส่หน้ากากอนามัยตลอดครับ นาทีนี้คือแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าคนปกติไม่ต้องใส่ใช่ไหมครับ แต่นาทีนี้ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกบอกแล้วครับว่าต้องใส่ทุกคนนะครับ ต้องใส่ทุกคนเมื่อท่านออกจากบ้านนะครับ กันเขามาติดเรากันเราไปติดเขาครับ โลกนี้ปวดหัวมากครับนะครับ ก็ หน้ากากผ้าก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็อันที่3คือควรรักษาระยะห่างระหว่างผู้อื่นเนี่ยประมาณ 1-2 เมตร อันนี้ก็เรื่องปกตินะครับ แล้วก็ โดยเทคนิคของผมนะครับ ถ้าเกิดไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดคนมันใกล้กันมากครับ เราก้มหน้าครับ ผมก้มหน้า <laughs> เข้าไว้ครับ ถ้าเขาไอหรืออะไรเงี้ย มันก็จะไม่มาโดนเราใช่ไหมเราก้มหน้าไว้อย่างนี้ ก็เป็นเทคนิคหนึ่งเหมือนกันนะ คือง่ายๆว่าก็รีบก้มหน้ารีบซื้อของรีบกลับบ้านน่ะ ไม่ต้องไปเสวนาอะไรมากมายนะครับ ข้อที่4เนี่ยก่อนเข้าร้านก็ล้างเจล นะครับ โดยปกติร้านพวกนี้ควรจะต้องเตรียมเจลล้างมือไว้ให้ข้างหน้าร้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากออกจากร้านก็ล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็อย่าไปหยิบขนมชิมนะครับ แต่ก่อนมันจะมีให้หยิบชิมนู่นชิมนี่ใช่ไหม ผมว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว แล้วก็อย่าไปชิมในร้านนะครับ อุปกรณ์พวกอย่างเงี้ยมันเลอะมือนะครับ แล้วก็ หลังจากเข้าร้านแล้วเนี่ย ล้างมือให้สะอาดนะครับอย่ากินอะไรกลับบ้านมาล้างมือแล้วค่อยเริ่มกินไม่ใช่แบบโอ้โหซื้อของปุ๊บออกจากร้านปุ๊บซื้อเช่นซื้อซาลาเปามาซื้อซาลาเปาอุ่นร้อนใช่ไหมอุ่นร้อนมันก็ไม่มีเชื้อโรคใช่ไหมตายหมดโควิดแต่ออกมาปุ๊บมือยังสกปรกอยู่เลย <laughs> จับมากินอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะนั้นกลับบ้านไปค่อยกินไม่ต้องรีบนะครับอดทนนิดนึงนะครับผม คราวนี้ข้อแนะนำสำหรับร้านสะดวกซื้อเพื่อลด การติดเชื้อนะครับก็คือ1คือ แนะนำให้เคาน์เตอร์อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็เช็ดทำความสะอาดบ่อยๆนะครับอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับด้วยแอลกอฮอล์ 70% นะครับ อันที่2ก็คือจะต้องมีเจลล้างมือนะครับทางเข้าออกเนี่ยให้ผู้ที่มาซื้อของอันที่3คือ ก็ต้องมีกำหนดจุดนะครับห่างกันอย่างน้อย1เมตรเนี่ยเวลาเราเข้าแถวซื้อของนะครับหรืออะไรก็ตามแต่นะครับข้อที่4ตะกร้าหรือรถเข็นเนี่ยทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะครับ คราวนี้พวกอาหารข้อ5ที่อาหารที่ปรุงในร้านหรืออะไรพวกนี้เนี่ย บริเวณที่ปรุงอาหารก็ควรจะทำให้มันแบบค่อนข้างสะอาดแล้วก็ไอของที่ใช้หยิบร่วมกันน่ะจริงๆก็ไม่ได้แนะนำตอนนี้คือถ้าเป็นแบบพวก ของที่หยิบร่วมกันเนี่ยมันก็มีโอกาสติดเชื้อก็โดยส่วนตัวก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อกินแล้วกันเนาะ ข้อ5เนี่ย ไอ้ข้อ6นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้หยิบอาหารก็ควรใช้แบบหยิบแล้วครั้งเดียวทิ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เอามาใช้ซ้ำเนาะเพราะว่ามันก็จะเชื้อมันก็จะติดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ข้อ7ก็พนักงานก็ใส่หน้ากากอนามัยดูแลความสะอาดเล็บมือเล็บเท้านะครับ <laughs> ก็ให้สะอาดนะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะก็สะอาดกันอยู่แล้วนะครับข้อ8ก็ถ้าเกิดพนักงานมีอาการป่วยก็ควรจะหยุดงานนะครับไม่ควรมาทำงานนะครับก็มี8ข้อง่ายๆแค่นี้เองนะครับอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็ขอให้ทุกท่านผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ